เผ็ดอยู่เด้อ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูวันสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ส้มตำบ้านๆนะพี่น้องเด้อแล้วก็มีอันกุ้งฝอยขั่วใส่เกลือใส่ชูรสน้อยหนึ่งพี่น้อง ลูกชิ้นทอด แคบหมูผัก เครื่องเคียงกับซิเบียนผักกาดยอนี่พี่น้องผักกาดขาว ขนมจีนหมากกระถินอ่ะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ
แซ่บๆน้ำกันได้จ้า
จ้า <laughs> นึกว่าสิเบา
เราอยู่กินข้าวสวยได้จ้า
ๆคอยกินข้าวปุ้น
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านทำเผ็ด
เผ็ดพอดีกันวะ
บดีละ
อืม
อืม
เผ็ดดีนะ
แต่คำว่าอยู่นะ
อืม มันได้เป็นหัวออก กุ้ง แต่อร่อยมาก นัวนัวกุ้งไหม
โอ้ย
ไม่อยาก
ข้าวหอม
ข้าวเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆนะ
อืม เผ็ดอยู่เด้อ อืม
มากรอบๆดีดี ใส่บักเขือเคี่ยวหน่อยพี่น้อง
ฉันไม่กินแล้วข้าว
ทำไม
ข้าวร้อน
แล้วกินอะไร
ส้มตำเธอก็เผ็ดนะ
เผ็ดอยู่เผ็ดทั้งหอย
จะไปต่อไว้ติ
ไหว
แล้วส้มตำก็เผ็ดข้าวก็ร้อนเนาะ ก็ต้องเบรกข้าว กินส้มตำอย่างเดียว
ระวังกุ้งปักเหงือกนะ อืม กินก็ร้อนอ่ะ แซ่บ ลูกชิ้นก็อร่อยนะเธอ ร้อนๆอร่อย
อืม
ที่บ้านเรียกเรียกผักกาดหยอ แซ่บ ไม่กรอบๆเนาะ
มีใครสั่งไปยังเลยจ้างจ้า
เออ
ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งไส้กรอกอีสาน ของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย อย่าลืมสั่งด้วยจ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ หมู่บ้านพอกินแปดคอ ขนาดข้อใหญ่กินแปดข้อ กินคลิปเสร็จแล้วก็มานั่งกินเล่นอีก แซ่บครับ บางคนอันนี้บางคนชอบชอบอะไรไส้กรอกวุ้นเส้น
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งสั่งไป ได้รับของแล้วจ้า แซ่บสมคำล่ำลือมาก ชมจากใจจริงๆนะจ้าค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้แสดงนะ <laughs> ขอบคุณคุณแอนนี่นะครับ ถ้าส่งห้องเย็นอ่ะ รับรองไม่ผิดหวังเรื่องรสชาติ รสรสชาติจะคงเดิม
แต่ค่าส่งห้องเย็นแพงไง
จะบอกมีโปรโมชั่นอะไร ไส้กรอกพร้อมย่าง
แล้ว
หนึ่งกิโลห้า
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ ให้เต็มเต็มกิโล
เต็มเต็มเต็มหนึ่งกิโล เต็มเลย
มันขาดทุนป่ะ ขายเอาสังคมนะ
ขาดทุนไม่ว่า ขาหน้าไม่ได้ ไส้กรอกแบบย่างก็มีนะจ๊ะ หนึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมย่าง
เต็มกิโล
เต็มกิโลจ้ะ เราส่งให้เต็มหนึ่งกิโล
ย่างเสร็จแล้วหนึ่งกิโล สามร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้าสั่งหนึ่งกิโลเราคิดค่าส่งนะ สามสิบห้าบาท
จริงๆมันสี่สิบห้าบาท แต่เราเอาแค่สามสิบห้า ที่เหลือเราออกให้อืมมูเจ้าได้
อยากได้อยากได้ส่งฟรีสั่งสองกิโล
มูเจ้าได้กำไรแค่ยัง
สองกิโล ลูกค้าจ่ายเจ็ดร้อยใช่ไหม จ่ายจริงๆอ่ะเจ็ดร้อย แต่ถ้าเอาไปหักกับค่าขนส่งแล้วลูกค้าจะได้ไส้กรอกในราคาแค่หกร้อยกว่าบาท <laughs>
ใช่ พร้อมยาก
ไม่ถึงหกร้อยเลยครับ
พร้อมยากด้วย
ใช่ ไปถึงก็อุ่นกินได้เลยไม่ต้องกลัวรสชาติว่าจะเสียหาย ไม่ต้องกลัวเปรี้ยว กลัวบูด หมูอ้วนซีนให้สองชั้น ค่าถุงสองลูกก็ปาเข้าไปสามสิบแล้ว
วัตถุดิบวัตถุดิบตอนนี้แพงทุกอย่างนะ
อืม
แต่เราก็ขายคงเดิม ผักตัวนี้เนอะ อร่อยอ่ะส้มตำแซ่บๆ เราย่างเตาถ่านให้นะ
ใช่
หอม
ไปถึงลูกค้าเข้าเบฟ หนึ่งนาทีก็ได้กินละ ไม่ต้องมานั่งพลิก ไม่ต้องกลัวโดนน้ำมันกระเด็นใส่ ทำไมหมูอ้วนถึงกล้าขายสามร้อยห้าสิบ เพราะหมูอ้วนไม่ได้ย่าง
คนอย่างนี้ เหม็นควันตาย ฉันที่จาม
ใช่ ฮันเชย อืม ถึงแล้วก็
พ่อกันพี่น้อง ตามหนักเลย
อืมมันเผ็ด
<coughs> ขอโทษขออภัย <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเริ่มหลังไหม กินข้าวต่อ คลิปนี้จำนี้กันนะพี่น้องเด้อกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่จะออเดอร์ไส้กรอกเข้ามาพร้อมย่างพี่น้อง <laughs> ให้หมูเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงพี่น้องไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ที่สำคัญมีเงินทองใช้มากมายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อนี้ไปนะครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า